สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2566 อนุทินเบะปากกรณีชาดาถูกตรวจสอบเรื่องภาษี นายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเบะปากใส่เมื่อผู้สื่อข่าวตั้งคำถามถึงกรณีที่นายชาดาไทยเศรษฐ์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยถูกนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐร้องเรียนเรื่องการเสียภาษีโดยระบุว่าเขามีการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่และโนคอมเมนต์กรณีที่นางอมรัตน์โชคปมิตต์กุลกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลขอให้มีการตรวจปัสสาวะรัฐมนตรีบางคนก่อนเข้ารับตำแหน่ง บัญญัติยันมติปชป.งดออกเสียงโหวตนายกนายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์กรณีนายเดชอิศขาวทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และสสสงขลากล่าวพาดพิงเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องย้ายไปอยู่พรรคไทยรักไทยโดยยืนยันว่าสมัยที่ตนเป็นหัวหน้าพรรคตัดสินใจไม่ผิดเพราะการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคประชาธิปัตย์ได้สสสงขลายกจังหวัดเช่นกันจึงไม่เข้าใจว่าทำไมนายเดชอิศยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดในเวลานี้พร้อมยืนยันอีกว่าเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมพรรคมีมติให้งดออกเสียงนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกอย่างแน่นอนนายเดชอิศเองก็ลุกขึ้นพูดในที่ประชุมวันที่ 21 สิงหาคมว่าอยากให้งดออกเสียง สามสาวทีมรองโฆษกรัฐบาลน้ำตาคลอขอบคุณพลเอกประยุทธ์ทีมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประกอบด้วยนางสาวรัชดาธนาดิเรกนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนางสาวทิพานันสิริชนะได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่บริเวณห้องโถงตึกไทยคู่ฟ้าพร้อมมอบพวงมาลัยเพื่อแสดงความขอบคุณนายกรัฐมนตรีทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวขอบคุณทีมรองโฆษกที่ได้เข้ามาอวยพรรวมถึงขอบคุณสำหรับความร่วมมือจนภารกิจราบรื่นและอวยพรให้ทีมโฆษกทุกคนปฏิบัติหน้าที่ของตนเองที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างเต็มที่ทั้งนี้ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณทีมรองโฆษกมีน้ำตาคลอด้วยความตื้นตันใจ